ย้ำเตือนครับ แต่ชาลอ ไอ้หนุ่มน้ำ
พ่อมาดูกุ้ง ว้าว
อ่าว่า
ไปดูตรงนี้กันไหม
อือหือ
ตรงนี้มีกุ้ง
อือหือ
มีกุ้ง
นี่ครับ ชี้ไปที่กุ้งเลย ว้าว
พ่อกุ้งเล็ก
อือหือ
อันนี้หลายพันกันมันยังไม่โต
ยังไม่โตเลยครับ
อันนี้ความบ่ออะไรอ่ะ
เอาชี้ไปที่กุ้งเลยครับ อือหือบรรยากาศ
เรามาดูกุ้งใหญ่กว่าดีกว่า
สัญญาน้ำตาเมือง เรื่องราวดีๆ
มันลังสู้กันเหรอ
อือหือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสู้กันแล้ว กำลังกัดกันเลย
ครับ
ปึ๊บกัดปึ๊บกัด มันยังกัดหางคน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ครอบครัวตัวรอพี่น้องสามปอนะครับ วันนี้ ตลอนทัวร์ของเราภารกิจก็ไปเที่ยววัดสมาน ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ ก็ใกล้เที่ยงแล้วครอบครัวก็เลยจำเป็นจะต้องมีการ ทานอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานในการที่จะออกไปตลอนทัวร์นะครับ แวะที่ร้านครัวนาออง ซึ่งก่อนถึงวัดเนี่ยประมาณ สองกิโลเมตรนะฮะ บรรยากาศที่ร้านนะฮะร่มรื่นนะมีอาหาร ให้เลือกชิมเลือกทานได้หลายอย่าง โดยเฉพาะนะฮะกุ้งกุลากุ้งแม่น้ำนะฮะกุ้งแม่น้ำตัวเป็นๆนะครับ เลือกได้เลยนะครับ พร้อมที่จะ ย่างหรือปรุงเป็นอาหารให้กับท่านได้รับประทาน บรรยากาศในร้านนะครับโปร่งนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ลมพัดผ่านสบาย และก็บรรยากาศดีมากนะฮะบรรยากาศดีมาก ซึ่ง ครอบครัวตัวรอพี่น้องสามปอก็
นี่บรรยากาศเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
นะ วันนี้เต็มที่กันนะครับ
โอ้
เพื่อเพิ่ม
นะฮะ
เอาแรงก่อนนะครับ
มีเปลด้วยนะ
จะเป็นยังไงติดตามผมเลยนะครับ
นะครับโอเค ลงมานอนสิครับ
ว่ามันจะ
อ๋อ เอาไปยืนเยี่ยวนั้นเลยเนี่ยไปดึงเกงอะไรเลยต้น นี่เลยนี่วันนี้เลยครับ นี่เยี่ยวตัวนี้เลยต้นไม้เนี่ย นี่นี่ต้นนี้ไปเยี่ยวไป นะครับ บรรยากาศนะครับ อือสวยงามมาก โอเคนะครับ ความเป็น nature ความเป็นธรรมชาตินะครับ โอ้ว้าวธรรมชาติ สวยงามมากเลย ความเป็น nature นะครับความเป็นธรรมชาติของร้าน นะฮะ โอเคไหมครับ ฮ่าฮ่า โอ้ข้างหลังก็มีคนเล่นอยู่เป็นไงได้ไหม ได้นะ
พ่อมันสนุกมาก
โอ้มันสนุกมาก
เราจะนอนลงไปเดี๋ยวให้
นะฮะ อืมมันสนุกจริงๆ
พ่อเกาให้หนูหน่อย
มันไกวเรียกไกว ไกวเปล โอ้ โอ้
มันเหมือนได้ยินเสียง
มันได้ยินเสียงเลยใช่ไหม อ้าว เรา ไกวเปลให้กับพี่ป่าแล้วไงพี่ปลื้ม น้องปลื้มรู้สึกไหมว่าเรา พ่อเนี่ยเมื่อย เมื่อยไม่ใช่เมื่อย เมื่อยล้าเพราะหมูเนี่ยหนักมากนะฮะ อ้าว ปัดว่าไง
สนุกมาก
สนุกมากใช่ไหม อืม โอเค โอ้มดแดง นะ
มันชอบไต่แล้วอ่ะ
มันจะไต่แล้วมันก็จะกัด มันจะกัด โอ้ย